إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وأهل بيته وصحابته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้ศรัทธาผู้ที่หวังในความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในบรรดาริสกีต่างๆในบรรดาความโปรดปรานสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ริสกีที่เราเอาไว้ใช้จ่าย รวมถึงอาหารการกินก็ตามทุกอย่างเป็นบททดสอบที่เราจะต้อง ทบทวน ใช้มันให้อยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอบคุณ หัวใจของของการรำลึกถึง บุญคุณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามา ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะแสดงการขอบคุณได้ นอกจากอัลลอฮ์จะทรงช่วย การช่วยให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยจะได้รำลึกจะซิกิรจะรำลึกถึงอัลลอฮ์จะรู้สึกขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมือนหนึ่งเป็นริสกีอย่างหนึ่งที่อัลลอฮ์จะช่วย บางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามาละหมาดเขาจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่จะสามารถที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ได้ ยกเว้นแต่คนที่อัลลอฮ์ให้ เราพยายามทำความคุชัวตั้งหัวใจของเราให้ตั้งมั่น ทำสติทำทุกอย่างให้พร้อมแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันในการรำลึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย บางครั้งเราจะรู้สึกขอบคุณเราจะสรรเสริญต่ออัลลอฮ์แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะสามารถปฏิบัติได้ยกเว้นแต่อัลลอฮ์จะช่วย เราจะรับประทานอาหาร พอเราอิ่มเราจะสามารถที่จะ กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกครั้งที่เราสามารถที่จะรำลึกและกล่าวออกมาได้ การขอบคุณรู้สึกขอบคุณในอาหารที่เรากินเรารู้สึกว่าเรายกอาหารแล้วก็ตักเข้าปากแล้วเราเคี้ยวเข้าไปเรารู้สึกขอบคุณในอาหารนี้ เราสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ในการประทานในการให้อาหารนี้แต่เราลืมที่จะสรรเสริญที่อัลลอฮ์ได้ให้โอกาสที่เรายังอ้าปากได้ เราอาจจะลืมที่เราจะสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ที่เรายังสามารถที่จะมือมีมือที่ยังยก แขน แล้วก็เอาเข้าปากได้ และใครอีกล่ะที่จะรำลึกได้ว่าเรายังมีคอมีกระเพาะที่ยังย่อยอาหารได้ อีกกี่คนอีกเหลืออีกกี่คนที่ยังรำลึกว่าเรายังมีเลือดที่ยังไหลอยู่มีกระเพาะที่ดูดซึมอาหารมีลำไส้และสามารถที่จะสรรเสริญได้วันนี้ฉันยังขับถ่ายได้อย่างปกติ พี่น้องผู้หวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอาจที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ได้อย่างหนึ่งแต่เราอาจจะลืมอีกหลายๆอย่าง เราเลยยกเรื่องของการสรรเสริญหรือว่าขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ นั่นแหละคือความหมายของคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ การสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์เพื่อพระองค์เนี่ยจะได้สรรเสริญต่อพระองค์เองเราไม่อาจที่จะสรรเสริญได้ทั้งหมดทุกทั้งสิ้นทุกอย่างที่เราได้รับมา มนุษย์เป็นผู้หลงลืมเราสามารถที่จะรำลึกได้ในสิ่งที่เราเห็น นั่นแค่เป็นโอกาสเล็กๆที่เราสามารถปฏิบัติได้และอีกหลายๆอย่างที่เรายังลืมอยู่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บอกว่าเรียกพวกเรา ให้รำลึกแล้วก็สำนึกแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางแม้กระทั่งว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการกินอาหาร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอัยยูฮันนาสกุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮะลาลันฏอยยิบะ วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีน โอ้มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ทุกคน เมื่ออัลลอฮ์เรียก เราหนึ่งในคนที่เราหนึ่งในผู้ที่เรียกว่าตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์ฟัง อัลลอฮ์บอกว่ากินไป ให้กินได้ กินไปจงกินในสิ่งที่เป็นยังไงอาหารที่ฮาลาลและก็ฏอยยิบฏอยยิบะฮาลาลันฏอยยิบะทั้งคู่ฮาลาลอย่างเดียวไม่ถือว่าปฏิบัติตามแนวทางอย่างสมบูรณ์ขอ ให้อาหารนั้นฏอยยิบะด้วยฏอยยิบคือดีเหมาะสม อาหารมันฮาลาลแต่โรคของเราบางอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะสมอาจจะไม่ใช่ฏอยยิบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดี อัลลอฮ์สั่งให้กินทั้งอาหารฮาลาลและก็ฏอยยิบดีแล้วก็เหมาะสมกับตัวคนคนนั้น อะไรที่ถูกกล่าวที่ถูกเตือนแล้วสิ่งนี้มันไม่ดีอย่าฝืน นั่นคือการฝ่าฝืนคำสั่งในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อันนี้นะ ไม่ใช่แค่ฝ่าฝืนหมออย่างเดียว แต่มันคือการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำสั่งสุดท้ายในอายะห์นี้บอกว่าวะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอน อย่าเดินตามแนวทางตามก้าวเท้าของชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีนแท้จริงมันเป็นศัตรู ศัตรูที่ชัดเจนที่สุด รู้ว่ามันคือศัตรูมันเดินยังไงเนี่ยอย่าไปเดินตามมัน กินแบบไหนกินแบบชัยฏอนพึงรำลึกพึงสำนึก เราเนี่ยกำลังใกล้มาแล้วอยู่ในช่วงของการกินอิ่มสบายแล้วก็จะมีเทศกาลอาหารเข้ามาใกล้ในเร็วๆนี้ รำลึกให้ดี อย่าให้โอกาสของการถือศีลอดรอมฎอนเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยทำให้สุขภาพเราแย่ลง หรือกินแบบชัยฏอน กินแบบชัยฏอนน่ากลัว หลายครั้ง และก็หลายคำสอนเราคงเคยได้ยินชาวซอลฟุสซอลิห์เตือนเกี่ยวกับการกิน บรรดาบรรพชนคนรุ่นก่อนๆตั้งแต่สมัยนบีสมัยยุคก่อนๆเนี่ยเขาเตือนอย่าได้กินเยอะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กาฟิร อัลกาฟิร ยะกุลุยะกุลุฟีซับอะอัมอา เขากินเนี่ยกาฟิรเนี่ยที่ถูกเรียกว่ากาฟิรเนี่ยเขากินอาหารเนี่ยกินไปถึง เจ็ดส่วน ในบรรดาที่เขากินเนี่ยกินเจ็ดส่วนแต่สำหรับมุมินเนี่ยเขาจะกินแค่ส่วนเดียว กินแค่ส่วนเดียว ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพวกเราเป็นหะดีษที่เราคุ้นเคยกันมาก แต่ฉะไหนการปฏิบัติเนี่ยรู้สึกซุนนะห์นี่ถูกทิ้งไป ไม่ต้องไปชี้ที่คนอื่นพยายามที่จะมาทบทวนการกินอาหารของเรานี่แค่คือเรื่องของการกินอาหาร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ถ้าหากว่าเปรียบเสมือนภาชนะเนี่ยภาชนะหรือว่าไอ้ที่ใส่ใส่อะไรได้เนี่ยถ้าหากว่าอยู่ในตัวเราเนี่ยไม่มีภาชนะไหนในลูกหลานอาดัมที่มันจะแย่มาพอมันบรรจุอย่างเต็มแล้วมันจะแย่ที่สุดแย่ไปยิ่งกว่ากระเพาะอาหาร ที่จริงแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็บอกต่อนะครับบอกว่าการที่เขากินแต่น้อยเนี่ยพอให้มีชีวิตอยู่เนี่ยเพียงการเพียงพอแล้วเพียงพอแล้วกินแค่น้อยเนี่ยเพียงพอแล้ว แต่ถ้าหากว่าเลี่ยงไม่ได้ หนีไม่ได้ มีเหตุอะไรที่จะต้องกินเยอะหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรา บอกว่าที่เราเคยได้ยินนะครับแบ่งกระเพาะเป็นสามส่วน ให้ท่านเนี่ยกินอาหารเนี่ยหนึ่งหนึ่งส่วน แล้วก็ดื่มน้ำเป็นเครื่องดื่มเข้าไปเนี่ยอีกหนึ่งส่วน แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยท่านเหลือไว้เป็นที่ว่างของมันหรือว่าเป็นลมสำหรับมันเป็นการหายใจของมัน ไม่อาจที่จะมีใครบอกว่าการรับประทานอาหารเนี่ยสามารถที่จะส่องกล้องไปดูว่ากินแล้วครบหนึ่งในสามแล้วหรือยัง บรรดาการแพทย์เนี่ยหมอ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าแนะนำบอกว่าการรับประทานอาหารง่ายๆตามสุนนะห์นบีข้อนี้เนี่ยสามารถปฏิบัติได้โดยไม่ยาก คือกินแล้วเนี่ยพออิ่ม แล้วเรากินน้ำเข้าไปอีกส่วนหนึ่งแก้วหรือสองแก้วเนี่ยอิ่มพอดี แต่ถ้ากินไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันเรอออกมาเอาอากาศข้างในออกมาเนี่ยเสมือนไปเบียดที่ส่วนที่สามแล้ว ท่านนบีแนะนำ แล้วก็พยายามนะพยายามแปลงหรือว่าเปลี่ยนมันเป็นซุนนะห์ให้ปฏิบัติให้ได้ และยิ่งคำเตือนจากบรรดาซะละฟุสซอลิฮ์อีกบอกว่า อิ่มแล้วทำให้หัวใจมันกระด้าง เกิดขึ้นแล้วยังไม่ต้องมองที่คนอื่นทบทวนที่ตัวเอง กินแล้วเนี่ยรู้สึกยิงยโส มีชาวสลัฟพูดไว้ แต่ทางคนตรงข้ามเนี่ยสอนให้ถ้าหากว่าประสบแล้วและยิ่งเราจะเข้าใกล้เดือนรอมฎอนที่เราจะประสบแล้วก็รู้สึกได้ถึงความหิว แต่หิวอีกแง่หนึ่งเนี่ยหิวและอ่อนโยนมีชาวสลัฟบอกบอกแล้วก็สอนเอาไว้ หิวแล้วก็ทำให้หัวใจเนี่ยอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง แต่ถ้าหากว่าเป็นการแพทย์เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของความหิวเนี่ยเยอะมากการอดแล้วก็ยิ่งในรอมฎอนเนี่ยมีผลดีอย่างมากมาย หิวแล้วทำให้เนี่ยฮอร์โมนแล้วก็การไหลเวียนในร่างกายดีแล้วเขาบอกว่าหิวแล้วมันมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้มีมันมีความกระฉับกระเฉงสอดคล้องกับเหตุการณ์ในอดีต ที่บรรดาบรรพชนของเราคนยุคก่อนของเราเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ประสบความสำเร็จต่างๆเขาประสบในเดือนรอมฎอน ในช่วงที่เขาหิว แต่ฉะนั้นเลยพอเวลาประสบกับพวกเราเวลาที่เราหิว เราอยู่ในรอมฎอนกลับกลายเป็นช่วงเวลาของการ เหนื่อยล้า ไม่ไหว ทำนู่นก็ไม่ไหวทำอันนี้ก็ไม่ไหวเพลีย มันตรงกันข้ามกันกับวิถีของ บรรพชนของเราในยุคซะละฟุสซอละห์ที่เขาปฏิบัติในทางตรงกันข้าม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในซูเราะตุลอาราฟบอกว่าวะกุลูวัชรบูวะลาตุสริฟูอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีน อีกหนึ่งคำเตือนของเราอย่าได้ฟุ่มเฟือย เรามีอาหารเยอะแต่ในสุนนะห์ในทางปฏิบัติที่เราค้นพบว่าการถือศีลอดการหิวของเราเนี่ยมันเป็นประโยชน์ในทางการแพทย์เนี่ยมากมายแต่ถ้าหากว่าเดินตามวิถีของชัยฏอนกินอย่างเยอะเกินไป ฟุ่มเฟือยแล้วก็กินทิ้งกินขว้างแน่นอนนั่นคือแนวทางของชัยฏอนอย่าได้เรา อย่าให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งในในคนที่ก้าวเดินตามแนวทางของชัยฏอน อีกนิดหนึ่งนะครับความหิว ที่เราจะได้รับอย่างเต็มเปี่ยมในช่วงของรอมฎอนขอให้มันเป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โอกาสน้อยบางคนเนี่ยได้ผูกพันกับการถือศีลอดในช่วงของชะบานแล้วในช่วงวิถีชีวิตปกติในเดือนอื่นๆเขาคุ้นเคยแล้วอัลฮัมดุลิลละห์สำหรับใครที่ยังไม่ได้ถือศีลอดก็ยังมีโอกาส และเราจะเตรียมพร้อมเตรียมตัวเข้าสู่รอมฎอนอย่างสมบูรณ์และอย่าลืมนะครับ มันเป็นหะดีษที่เกี่ยวกับการถือศีลอดแต่ให้เราเตรียมพร้อมเตรียมความรู้สึกของเราลิซออิมฟารฮะตันมันสอดคล้องกัน บอกว่าใครที่ถือศีลอดเนี่ยมีช่วงเวลาของเขาดีใจอยู่สองวาระ หนึ่งคือวาระที่เขาได้เปิดปอซอเขาดีใจว่าเขาได้ ปฏิบัติอามัลที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ เขาได้กินแล้วเขาดีใจ และเขาดีใจที่สุดในวาระที่สองเวลาที่ได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื่องด้วยเพราะความหิวของเขาในวันนี้ หิวเพื่ออัลลอฮฺ เขาบอกว่าเป็นวิญญาณของการถือศีลอดเป็นเป็นรู้สึกเป็นนัยยะเป็นหัวใจของการถือศีลอดอย่างหนึ่งก็คือความรู้สึกหิวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำยังไงให้มันเปลี่ยนมาเป็นความสุขให้ได้ ไม่ใช่เวลาหิวแล้วโกรธคนง่ายหิวแล้วก็ด่าคนง่ายไม่ใช่ แต่หิวแล้วเราสามารถที่ยิ้มแล้วก็มีความสุขออกมาเพราะ หิวนั้นหิวเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหิวนั้นเพื่อสอดคล้องกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่เรารักที่สุด แล้วมันมีความสุข บรรดาคุณพ่อคุณแม่ ที่เขาเหนื่อยแค่ไหนเขาเจ็บปวดเขาเหนื่อยกับการทำมาหาเลี้ยงชีพของตัวเองเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงให้กับลูกของเขา เขาบ่นไหม เขาไม่บ่นเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติเนี่ยเขาปฏิบัติให้กับคนที่เขารักที่สุด และวันนี้เนี่ยอัลลอฮ์ขอขอว่าขอให้หิวนี้เนี่ยหิวเพื่ออัลลอฮ์ปฏิบัติตามอามัลอดทนอดกลั้นหิวหิวเนี่ยหิวเพื่อผู้ที่รักที่สุด และหิวนี้จะกลายเป็นความสุขของเราที่สุด จะจะยินดีปลาบปลื้มที่สุดแล้วก็ดีใจที่สุดเวลาที่เราได้พบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายอย่าง ที่เราจะเป็นนัยยะสิ่งเหล่านี้เนี่ยแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำอย่างสมบูรณ์ที่สุดเดินตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างสมบูรณ์ที่สุด บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบะละมินีวะมินกุมติลาวะตุฮุอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้พวกเราเนี่ยพยายามที่จะยืนหยัดในความตักวา แน่นอนนะครับ อิบาดะห์ของรอมฎอนอิบาดะห์ของการถือศีลอดหนึ่งในเป้าหมายสำคัญก็คือความตักวา และแน่นอนว่าสิ่งที่ไม่พ้นเลยในอิบาดะห์ที่เราจะปฏิบัติก็คือการอด และก็การหิว หิวนี้เนี่ยแน่นอนมันจะไปถึงความตักวาไม่ได้นอกจากว่าเราจะได้ปฏิบัติอย่างเงื่อนไขของการหิวเงื่อนไขของการศีลถือศีลอดอย่างสมบูรณ์ที่สุด ในวันนี้เราสามารถที่จะเตรียมพร้อมเตรียมตัวเองเตรียมพร้อมแล้วก็รำลึกการรับประทานอาหารพยายามปฏิบัติการรับประทานอาหารอย่างสมบูรณ์ เราจะได้ทำให้รอมฎอนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเป็นส่วนหนึ่งของหะดีษกุดซี บอกถึงการมาการงานอามัลต่างๆเนี่ยอาจจะได้สิบเท่า ถึงเจ็ดร้อยเท่า และแต่ และแต่ว่าอามัลที่เขาปฏิบัติเนี่ยมันจะดีมันจะงดงามแค่ไหน มีความอิคลาสมีความได้คุ้มความคุ้มค่าแค่ไหนได้ประโยชน์สักแค่ไหนสิบเท่าถึงเจ็ดร้อยเท่าไม่น้อย แต่ยกเว้นอิลลาซอม ฟะอินนะฮูลีวะอานะอัจซีบิ ยกเว้นการถือศีลอด การถือศีลอดซึ่งมีความการหิว การถือศีลอดที่จะมีการรับประทานอาหารซุฮุรมีการละศีลอด ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของอิบาดะห์ที่เราจะปฏิบัติ บอกว่าการงานนี้ มันเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ มันอาจจะไม่ใช่สิบเท่ามันอาจจะไม่ใช่ร้อยเท่า ไม่ใช่สองร้อยสามร้อยเท่ามันอาจจะ ไม่สามารถนับคำนวณได้เพราะเราหิวเพื่ออัลลอฮ์ เพราะเราอดกลั้นเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราปฏิบัติกันแล้วสิบปียี่สิบปีเราถือศีลอด แต่อามัลนี้เราปฏิบัติได้อย่างสมบูรณ์แค่ไหนรำลึกแล้วก็ทบทวน พยายามปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยสอน ไม่ใช่แค่เรื่องของการหิวอย่างเดียวเรื่องของการบริจาคแน่นอนเป็นส่วนหนึ่งที่อิบาดะห์ที่เราจะสามารถที่จะดำเนินได้และก็ปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ได้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถูก ได้สอนบอกว่าอายุลอิสลามคอยรุน อิสลามหรือว่ามุมินความเป็นอิสลามแบบไหนที่มันดีเลิศที่สุดส่วนหนึ่งที่ท่านนบีสอน อะไรที่มันดีอะไรที่มันงดงามที่สุดเนี่ยส่วนหนึ่งท่านนบีสอนมีหลายแบบมีหลายอย่างหะดีษนี้สอนถึง บอกว่าการให้อาหาร ตัดมุตตออามให้อาหาร ให้อาหารให้สิ่งที่พอเห็นต่อหน้าแล้วกินเข้าไปได้เลยเป็นความสดชื่นของร่างกายได้เลย เราในฐานะของผู้ให้เราในฐานะของคนที่รับอาหารเราจะกินแต่พอดีแต่และเราจะเอื้อเฟื้อให้กับคนอื่น เอื้อเฟื้อที่จะเห็นคนยากจน แล้วก็เห็นคนอื่นเนี่ยได้อิ่ม ได้มีอาหารรับประทานอย่างสมบูรณ์แต่เราเองคงต้องคุมอาหารแล้วก็พยายามที่จะเดินตามแบบอย่างของชาวซะละฟุศศอลิฮ์อยากกินเยอะแล้วก็ปฏิบัติอิบาดะห์นี้ อย่าง เป็นก้าวเท้าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำไม่ใช่ก้าวเท้าของชัยฏอน มีหลายๆส่วนหลายๆแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นแบบอย่างเรื่องของอาหารการกินและการบริจาคท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กินเยอะเลย บางครั้งกลับมาบ้านเนี่ยไม่มีอะไรจะกิน พอเวลาที่ท่านมีเยอะเนี่ยครอบครัวเขาครอบครัวของท่านนบีท่านนางไอชะห์เนี่ย ทั้งครอบครัวส่วนที่อยู่ใกล้เคียงกันเป็นผู้ผู้ที่เดินตามแนวทางทุกคนทั้งหมดแบบอย่างที่เราเห็นเช่นว่าท่านนบีเนี่ยมีแกะตัวหนึ่งที่เป็นอาหารที่ท่านนบีก็ชอบมีส่วนหนึ่งท่านนบีชอบไหล่ของมัน ปรากฏว่ามีแกะอยู่ในบ้านเนี่ย ด้วยวิธีการปฏิบัติของการบริจาคเนี่ยท่านหญิงอิชะห์ บริจาค บริจาคเหลือไว้ส่วนหนึ่งเพราะรู้ว่า สามีของตัวเองเนี่ยชอบ เหลือแค่ส่วนเดียวส่วนของไหล่นิดเดียว พอท่านนบีกลับมาบอกว่า แพะอยู่ไหนแกะอยู่ไหน ไม่มีแล้ว เหลืออยู่แค่นิดเดียว ท่านนบีบอกไม่ใช่ ไม่ใช่เหลืออยู่แค่นี้ไอ้ส่วนที่บริจาคไปหมดนั่นน่ะคือส่วนที่เหลืออยู่กับเรา ไอ้ส่วนที่มีอยู่ตอนหน้าแล้วก็กำลังจะกินเนี่ยมันจะกินแล้วก็มันก็หายไป เรามีริสกีอย่างมากมายขอเราทบทวนแล้วก็ ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุด อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต วัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต อัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดฟะกัยดัลกาอิดีนวะรฟะบิอิซซะติกะรอยะอัลฮักวัดดีนอัลลอฮุมะอันซุรมันนัศรัดดีนวะคซุลมันคลัดดีนยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมะร็อบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.